พี่เพลิน
ชื่อ
จ้ะพี่กล้วย
ท้องไง นี่ท้องกับผู้หญิงผู้ชายล่ะ ติดตลกนิดหน่อยก็ได้นะแหมจะไปเครียดอะไรมากมายแล้วแค่เด็กอยู่ในท้องแค่เนี้ย พี่เพลิน เรื่องเนี้ยมันใหญ่โตมากนะเรื่องเนี้ยนะ
จ้ะพี่
เออ บอกพ่อได้ไหมล่ะ
บอกไม่ได้จ้ะ
บอกพ่อไม่ได้ก็บอกไอ้ไพสิจ้ะน้อง
บอกไม่ได้จ้ะพี่
โอ้ยบอกพ่อไม่ได้บอกไอ้ไพไม่ได้บอกพี่ได้ไหมน้อง
ยิ่งบอกไม่ได้ใหญ่เลยจ้ะ
โอ้ยบอกพี่ก็ไม่ได้ทำไมล่ะกลัวพ่อจะอายเขาไหม
โอ้โห
หายไปไปมามาเลาะมาหากูเนี่ย
กูว่าแล้ว มึงออกข้างนอกไอ้กล้วย
อะไร พี่เพิร์
ปากไม่ดีนี่
บอกพ่อไม่ได้บอกใครไม่ได้อยู่ไม่อายเขามึงอย่าอยู่เลย
เอาละ เอ่ยชื่อแสงคำเมือง
ตัวแล้ว โอ้
พี่เพื่อน
จ้ะพี่
เจ้าบอกพี่อีกครั้งสิ ว่าใครทำเจ้าท้อง
พี่ใส่กับมือจ้ะพี่
ไอ้แสงคำเมืองใช่ไหม
ไอ้หมา พ่อ
พ่อ ไม่ต้องมาห้ามฉัน
มึงตกมาทำไม
พี่เบิร์ด เจ้าทำอะไรลงไปเจ้ารู้ตัวหรือเปล่า ไอ้แสงคำเมืองเนี่ย มันกลายเป็นคนที่เราคุยคนไปแล้ว ตอนเนี้ย มันยกกองทัพมาตีล้านหน้าไทย ถ้าพ่อไปไม่ทัน กูคงตายไปแล้วคนอย่างมึงมันน่าตายพี่เบิร์ดเอาไป
ฉันกลัวแล้ว
กูอยากฆ่าคนกูอยากฆ่าคน
ครับ หันไม่เห็นได้กล้วยเลย
โอ้ มาแอบฟังคนในบ้านคุยกันใช่ไหม มึงเป็นใคร
ไอ้กูเอ้ยแม่เพื่อนเอ้ยมึงจำกูไม่ได้ยังไงวะ
มึงใครล่ะ
ก็กูไงกูเพื่อนมึงอ่ะ
ใครเพื่อนกู
ก็เพื่อนกูเพื่อนมึงเรา
มึงชื่ออะไร
จำไม่ได้ก็กูไง
ใคร
ไอ้แสนกับ
ไอ้
ไอ้ไม่ใช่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 แสนคำเมืองไม่ใช่แสนอะไรไม่ใช่แสนคำเมือง
ไอ้ไผ่ใจเย็นๆลูก
แต่อะไร
แสนคำก็รวย
ไอ้กล้วย ไอ้กล้วยเหรอเนี่ย โอ้ กูขอโทษ
ขอบแตกเลย
กูขอโทษเพื่อน กูขาดสติ กูจำใครไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ย กูเผลอไปฟันมึงเข้ามึงอย่าถือกูนะเพื่อน
ถ้างั้นมึงเลือกที่เหมาะๆอย่าให้กูดิ้นนานนะกูกลัวเหนื่อย
พี่เบิร์ด
จ้ะ
ไอ้แสงเข้าเมืองมันบอกเจ้าว่ายังไงบ้าง
เขาบอกกับพี่เพลินเอาไว้ ว่าเขาจะนำวอช่อฟ้ากลับมารับพี่เพลินจ้ะพี่
นำวอช่อฟ้าใช่ไหม ก็ได้ เดี๋ยวพี่ไอ้ไผ่เนี่ย จะไปตามไอ้แสงเข้าเมืองมันกลับมาหาเจ้าแต่ถ้ามันขืนดันทุลังไม่กลับมาด้วยแล้วก็
พี่เพลิน
พี่จะตัดหัวมันอย่าไปมาให้เจ้าดูไป
พี่เพลิน
อย่าไป
พี่เพลิน